สวัสดีทักทายเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนค่ะเช้ามื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนผักหลังบ้านเนาะจ้าบอกก่อนเด้อค่ะว่าสวนผักหลังบ้านปีนี้นะคะบ่งามปานใดและกะหญ้าหลายหลายเทิงผักเทิงหญ้าจ้ะพี่น้องจ้าเนื่องจากว่าบ่มีเวลานะคะลงสวนผักปานใดเนาะจ้าเวียกงานนะคะในบ้านพร้อมนอกบ้านพร้อมหลายอย่างหลายแนวจ้าก็เลยนะคะเห็นตามสภาพนี่ล่ะจ้าแม่ลูกซอยกันคนละไม้ละมือเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้เวลาลงสวนผักละค่ะชีวิตในชนบทอเมริการัฐเวสต์เวอร์จิเนียเนาะค่ะเป็นบ้านนอกอเมริกานะคะที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็ว่าได้เนาะจ้าพี่ๆหลายคนที่ติดตามพิมมี่นะคะมาโดนก็สิเห็นเนาะค่ะบรรยากาศเบิ่งคักๆแล้วก็คล้ายๆอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะบวกกับการหาอยู่หากินของโตพิมมี่กับครอบครัวนำเนาะจ้าปลูกผักเลี้ยงไก่หาเห็ดหาหน่อไม้ไปซั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะวิถีชีวิตนะคะแบบอีสานอีสานบ้านเฮาอยู่ในต่างแดนนำมาฝากพี่ตอนน้องเฮาสุผู้สุคนจ้าว่าเรื่องสวนผักเนาะค่ะก็ปลูกหลายอย่างหลายแนวจ้ะพี่น้องค่ะสวนผักอยู่นี่นะคะต้องล้อมรั้วสูงๆไว้เด้อจ้าบ่ซั้นนะคะก็สิมีกวางเนาะค่ะมากัดกินผักของเฮาได้นะจ๊ะในสวนผักของน้องพิมมี่ก็ปลูกซุอย่างซุแนวอีหลีค่ะพริกขิงข่าตะไคร้เอาแบบว่าบ่ต้องซื้อเพิ่นพู้นล่ะจ้ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะผักชีลาวผักโหระพานะคะผักสลัดก็มีจ้ะกำลังงามเลยค่ะพี่น้องนี่ก็สิเป็นผักกาดเขียวปีจ้ะซึ่งหว่านเมล็ดอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้องค่ะเกิดบ่เกิดก็แล้วแต่เนาะจ้ะแต่ว่านะคะก็งอกทุกเมล็ดเด้อจ้าตัวนี้นะคะก็เป็นผักเคลค่ะซึ่งเมล็ดนะคะก็เก็บมาจากปีที่แล้วนั่นเองจ้ะพี่น้องค่ะผักกวางตุ้งก็พอได้นึ่งใส่ปลาเนาะจ้ะปลาที่ตกมาได้นะคะก็เอามานึ่งใส่กับผักสดๆสวนหลังบ้านแบบนี้แหละค่ะพี่น้องบ่อึดบ่อยากแนวกินอีหลีจ้าผักคะน้าก็พอได้ผัดใส่หมูนำเพิ่นอยู่เด้ค่ะนะคะตัดนะคะตัดคะน้านี่ตัดกินใบเด้อจ้ะพี่น้องค่ะอย่าตัดเบิดทั้งต้นเนาะค่ะเดี๋ยวเขาก็ป่งออกมาให้เก็บกินอีกเนาะค่ะแล้วก็นี่เป็นผักกะหล่ำปลีจ้ะพี่น้องค่ะบ่ทันได้ออกหัวดอกเนาะค่ะแต่ว่าสวนผักน้องพิมมี่นะคะบ่มีแมงบ่มีแมลงหรือว่าหนอนหรือว่าอิหยังกัดกินใบผักเลยค่ะพี่น้องค่ะถือว่าเป็นความโชคดีเนาะจ้าสารเคมีก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะใส่แต่ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียวจ้านี่ก็เป็นนะคะบรอกโคลีจ้าที่กำลังพอดีเก็บแล้วค่ะมื้อนี้น้องพิมมี่ก็สิเก็บไปผัดนะคะเมนูผัดผักรวมมิตรให้พ่อบ้านจั่งซั้นล่ะจ้าเพิ่นก็กินนำอยู่จ้าพริกขิงข่าตะไคร้อีหลีพี่น้องเว้าเบิดวิดีโอนี่ก็บ่จบดอกเนาะจ้านี่เป็นตะไคร้นะคะที่เฮาปลูกเองค่ะแต่ว่าก็ใช้ระยะเวลาประมาณ
พ่อ อัน ส่วนค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองถึงสาม เดือนพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะหลังหน้าร้อนไปพู้นล่ะจ้าจั่งตัดได้นะคะหัวใหญ่ๆงามๆคือจั่งภาพที่น้องพิมมี่โพสต์ให้เบิ่งนั่นล่ะจ้าส่วนพริกนะคะก็ออกหมากแล้วจ้ะเนี่ยค่ะรอเก็บนะคะรอสุกแดงๆเฮาก็เก็บจ้าพริกนี่เป็นสายพันธุ์ของฝรั่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็มีรสชาตินะคะเผ็ดจัดจ้านนะคะถูกใจอยู่เด้อจ้าพี่น้องค่ะนะคะปลูกไว้กินเองแบบนี้ละจ้าจั่งจะบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะค่ะนี่ก็เป็นหน่อข่าที่กำลังงอกกำลังงามจ้ะพี่น้องจ้าเป็นปีแรกนะคะที่น้องพิมมี่
และ
ลองปลูกเนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ
ค่ะก็จะมีออกหน่อ
เนื่องจากว่าอยู่รัฐเวสต์เวอร์จิเนียปลูกได้ปีละเทื่อเนาะจ้าผักนอกใบบัวบกก็มีจ้า
ค่ะแล้วก็มี ผักหนอก
ดังนั้นแล้วการปลูกผักก็คือการลองผิดลองถูกหั้นล่ะจ้ะพี่น้องคะ
ใบบัวบก
ดอกไม้พ่อบ้านก็ปลูกแถวบักยาวเลยจ้ะ
งามๆเลยจ้ะ อันนี้นะคะเป็นตะไคร้นะคะของพ่อบ้าน
กินบ่ได้เด้อค่ะดอกไม้แต่ว่าให้ความสวยงามนั่นเองจ้าแปลงผักใหญ่ๆแบบนี้อีหล่าปลูกขายอยู่บ่นะคะก็บ่ได้ขายเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ปลูกไว้แล้วนะคะทำการถนอมอาหารไว้ถ้ากินนะคะ ในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะยามเขาบ่มีพู้นละจ้า โดยเฉพาะแตงกวานะคะน้องพิมมี่ลงหลายคักค่ะปีนี้นะคะก็สิทำการดองเนาะค่ะ ดองไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะยามบ่มีเนื่องจากว่าสวนผักอยู่นี่ปลูกได้ปีละเทื่อจ้ะ ปลูกลงดินแล้วก็ปลูกขึ้นค้างพร้อมพี่น้องค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะว่านะคะสิได้หลายส่ำใดนะคะ ผลผลิตปีนี้เนาะจ้า ส่วนบวบฝรั่งของเราก็กำลังออกดอกงามแล้วจ้า สควอชซูกินี่ค่ะพี่น้องค่ะหมากสีเหลืองสีเขียวนะคะหน่วยยาวๆเนาะจ้า ดอกก็เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้นะคะ หมากของเขาก็ไปอ่อมไปผัดนะคะได้ซุอย่างซุแนวเลยล่ะจ้า ขอบพระคุณเอื้อยอ้ายซุผู้ซุคนที่ติดตามเนาะจ้าสวนผักแต่ละปีก็งามบ่ส่ำกันค่ะ
จ้า
บางปีงามแหน่บางปีงามน้อยนะคะ จั่งใดก็ติดตามผลงานนะคะ การเก็บผักเนาะค่ะ การหาอยู่หากินตามธรรมชาติชีวิตในชนบทอเมริกา กับพิมมี่ศรีอีสานไปโดนๆเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอให้อีหลานำแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้า